บรรยากาศดำนาวันนี้นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2565นะ ช่วยดำนาพ่อ ประมาณ 40 กว่าคนนะครับ ดูเด็กน้อยชอบเล่นขี้ตมแล้วลงไปแล้ว วันนี้บรรยากาศดำนาคึกคักมากครับเนี่ย อันนี้ก็คาดนา อันนี้ดำนาอยู่ต้องดูทีมนี้ครับ ทีมนี้เยอะ นี่แหละ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เลยครึ่งมาแล้วตอนนี้ ทางโน้นป่าเขาก็ดำนากันนะครับทางโน้น เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆเล่นขี้ตม อ้าวเดี๋ยว ให้เราสมือนึง อันนี้พี่เขาจะโยนกล้าหรือ ให้ดู นี่ ชิวชิว อ้าวพัสวะไปเล่นขี้ตมแล้วบ่เนี่ย โอ้ พอเด็บไปเลยมาแล้วนี่ โอ้ย เบลแล้วจ้าแล้วนี่ โอ้ย กว่าได้โลเนี่ยล่ะกว่าได้โลจ้า ว้า เอ็ดไปคือป้าเจ๊แม่เนาะ ไหนไหนล่ะมานี่ดู เย้ยเป็นขี้โตหมดแล้ว
ก็ช่วยนี่ที่กว่าไม่ปัจจัย
อ่ะช่วยพี่ก็นะแม่นะ พี่ก็ช่วยพี่ก็ อืม หา
那路那他都不要出来过呀，
นั่นแหละ
你看他们
อ๋อเออ
这小哥也。
อ้าวปลูกดีๆเด้อล่ะปลูกดีๆเด้อ
这个。
ช่วยย่าปลูกดีๆเด้อ ก็น้ำพีมากันนะตะเกียบบ่นี่ เออแล้วเราเกวดอ่ะพี่ละพอแล้วพอแล้ว มีอยู่อยู่ไหนล่ะมีอยู่ ไปจับปูไปจับปูเด้อ ดูรถด้วยดูรถไถด้วย นะครับที่บ้านผมเขาจะดำนากันแบบนี้นะครับเดินหน้าดำนา บางที่ก็จะถอยหลัง ดำนา ครับผม บรรยากาศดีมากวันนี้อากาศไม่ร้อนวันนี้แดดพอดีพอดี นี่ลุงบ้ายไปแล้ว เราเห็นอีปู่วะอีปู่ มีอีปู่วะ หมมีนะ เห็นแต่ปลาซิวเหรอ อ๋อ เห็นแต่ปลาซิวเนาะ เดี๋ยวพ่อจะไปเอาก้าเด้อล่ะอย่าไปอันนี้รถเด้ออย่าวนรถไถเด้อ เล่นอยู่แถวนี้เด้อ ไปแบกต้นกล้าก่อน ต้นกล้าต้นกล้า อยู่ทางนู้น มันจะมีปลาซิวแล้วปลาซิวดอยแล้วก็มีปลาไหลนะที่นาแล้วก็ปู <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย